ภายามยากสภากาชาดไทยนะคะ ก็ได้เอ่อ ได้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 ดำเนินการทำหน้าที่นะคะ ตามพระราชปณิธานนะคะของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะคะ ซึ่งทรงได้รับทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนตรงนี้ แล้วก็ได้ให้ทางมูลนิธินะคะ ลงมาเพื่อมาเอ่อให้กำลังใจแล้วก็มาบรรเทาทุกข์กับทุกๆคนนะคะ เผอิญว่าช่วงนี้คุณน้ำผึ้งก็งานค่อนข้างเยอะก็พยายาม ดูว่า เรามีเวลาช่วงไหนที่ที่จะ ตรงกันแล้วก็รีบที่จะลงมาหาทุกๆคนที่นี่นะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าถุงยังชีพทุกๆใบนะคะ ที่ท่านทรง ได้ตั้งใจนะคะ ที่จะมามอบให้กับประชาชนตรงนี้เนี่ย พระองค์ท่านนะคะ โดยเฉพาะพระองค์โสมนะคะ ท่านได้มองเห็นถึงความสำคัญนะคะ ว่าตอนช่วงที่ผู้ที่ประสบอุทกภัยนะคะ ในช่วงที่เจอปัญหาตรงนี้เนี่ย สิ่งของจำเป็นที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างนะคะ ท่านก็จะเลือกสรรสิ่งของที่มาใส่ในถุงยังชีพด้วยพระองค์เองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยท่านทำมาตั้งแต่ตอนช่วงที่ท่านยังทรงแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทางพวกเราทุกคนเนี่ยก็ ได้รู้ว่า สิ่งของเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะได้จัดเตรียมมา เอ่อเพื่อที่จะได้บรรจุลงในถุงแต่ละใบแต่ละใบ และที่สำคัญคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ท่านเสด็จมาลงบรรจุของด้วยพระองค์เองนะคะ ในเวลาที่ท่านทรงว่างจากพระกรณียกิจท่านจะเสด็จมาเอ่อทรงทำด้วยพระองค์เอง ดังนั้นเนี่ยในหลายๆใบตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นพระหัตถ์ที่ท่านทรงบรรจุด้วยด้วยพระองค์เอง แต่ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในพระเนตรพระกรรณท่านหมดนะคะ แล้วก็ ทั้งสองพระองค์ท่านจะเอ่อรับสั่งว่า เวลาที่เอ่อชาวบ้านหรือประชาชนรับของพระราชทานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนก็รู้สึกแบบตื้นตันใจนะคะ แล้วก็ไม่กล้าใช้นะคะ แล้วก็เลยทำให้แบบว่าบางของบางอย่างเนี่ยเอ่อ หมดอายุแล้วใช้งานไม่ได้นะคะ ท่านก็เลยรับสั่งว่าฝากบอกชาวบ้านทุกๆคนด้วยว่าของที่ให้ไป มาช่วยบรรเทาทุกข์ แล้วก็อยากให้ชาวบ้านได้ใช้จริง และอยากให้ใช้จริงๆนะ อย่าปล่อยให้ของในถุงนั้นเนี่ยมันเน่าเสียเหลือหรือว่าหมดอายุไป ให้ใช้ได้เลย ถ้าจะเก็บไว้เป็นของที่ระลึกก็เก็บถุงไว้ได้นะคะ ท่านรับสั่งแบบนั้นให้ใช้ของไปเลยนะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้เสด็จมาด้วยพระองค์เอง แต่ว่าน้ำพระทัยของพระองค์ท่านทรงเปี่ยมล้น แล้วก็อยู่ในสิ่งของทั้งหมดนี้ที่ท่านได้มอบให้กับทุกๆคนในวันนี้นะคะ ก็คุณน้ำผึ้งเองก็เป็นเพียงแค่ตัวแทนคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มากับทางคุณคุณคุณเอ๋นะคะ คุณเอ๋ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธินะคะ เป็นตัวแทนที่มาส่งมอบใจตรงนี้นะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะ เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ เราจะ ผ่านพ้นในเรื่องของวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกันนะคะ ขอทุกคนมีความสุขความเจริญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับนับเป็นน้ำพระทัยอันงดงามนะครับที่ชาวจังหวัดศรีสะเกษชาวบ้านขามได้รับขอทุกท่านได้โปรดขอบพระคุณท่านอีกครั้งครับ